สภาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งประเทศไทย ร่วมกับพันธมิตรองค์กรดิจิทัล แพทยสภา จับมือกันพัฒนาดิจิทัลโซลูชัน Smart Field Hospitals ให้กับโรงพยาบาลสนาม 3 แห่งอย่างเร่งด่วน วันนี้ได้ส่งมอบและติดตั้งโครงสร้างอุปกรณ์อัจฉริยะ และบริการด้านดิจิทัลจากพันธมิตรให้กับโรงพยาบาลสนามทั้ง 3 แห่งแล้ว
เราได้รับการสนับสนุนเรื่องระบบอินเทอร์เน็ต ซึ่งได้รับการสนับสนุนจาก AIS Video Conference จาก Cisco เพิ่มประสิทธิภาพ เพิ่มความปลอดภัยให้กับบุคลากรทางการแพทย์ต้องขอขอบพระคุณทางสภาดิจิทัลนะครับ แล้วก็กลุ่มพันธมิตร
ขอขอบคุณทางสภาดิจิทัลและกลุ่มพันธมิตร เราได้รับการสนับสนุนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงจากทางบริษัท True Corporation Push to Talk Device พร้อมซิมและอุปกรณ์สำหรับตรวจวัดสภาพแวดล้อมทำให้เราสามารถดูแลผู้ป่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพ
สภาดิจิทัลและพันธมิตรยังคงเดินหน้าพัฒนาดิจิทัลโซลูชันเพื่อส่งมอบโรงพยาบาลสนามให้ประเทศไทยผ่านวิกฤตโควิดไปด้วยกัน